ไม้ตะเคียนทรายนะฮะ อันนี้ก็ เซาะร่องรางใส่ ใส่รางอลูมิเนียม อลูมิเนียมกลมนะฮะ ตัวนี้ส่งงานของพี่เบนนะครับผม พี่เบนแขนลายเนาะ ไอคอมไม้ตะเคียนทรายนะครับ ปิดท้ายปีเนียม นี่อลูมิเนียมนะฮะหนาสองมิลนะครับผม ดัดเข้ารูป จับขวานะครับ ยิ่งนานยิ่งขลังยิ่งดำยิ่ง สวยนะฮะไม้ตะเคียน จะออกค้ำๆดำๆธรรมชาตินะฮะ ตอนนี้ก็จะมีเหลือง โอเคครับผมฝากผลงานด้วยนะครับช่างแป๊ะสามพรานนะฮะหรือช่างแป๊ะแสงจันทร์นะครับผม ทาง เฟซบุ๊กนะฮะ หรือ YouTube นะครับผม ก็ ไอ ดี ไลน์ ทักทายมาได้นะครับสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า นะครับ โอเคฝากผลงานด้วยครับผมสวัสดีครับ